สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะปาทุกคนมาแป๋งนี่นะครับ ปูอ๋องเมืองๆ นะสูเน่อนะครับ ต๋ามคำขอร้องของอี่น้องภาวินีเนาะ วันนี้เสียงผมอู้อี้อู้อี้หน่อยก็บ่ต้องแปลกใจ๋นะครับ เป๋นหวัดนะครับผม โอเคนะครับผม ก่อนอื่นเราก็จะไปเซาะปูนะครับเน่อ ฉันมาทำอะไรที่นี่นะครับผม <laughs> ได้ละตวงนะครับผม ผ่านไปเกิ่งพาขั้นตอนนะครับ ได้ปูมาสามตั๋วนะครับ แถมบ่ปอสูบ่นะ นะครับ อี่น้องภาวินีมีไหนอะ ฮับผิดชอบเกิบตวยเน่อ 79 บาทนะสูนะ <laughs> ผมก็เลยต้องอัญเชิญนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่เลยครับแม่พินนะครับผม ผู้เชี่ยวชาญในการซ่อนมาเป็นเวลากว่า 40 ปีนะครับ ป้าผมเองนะครับผม ก็จะได้แล้วนะครับผม ผ่านไปแหมเกิ่งพาขั้นตอนนะครับ เฮาก็จะได้ปูของเฮามาแล้ว นี่ได้นักขนาดเลย ตั๋วน้อยตั๋วใหญ่นะครับ พอได้ปูมาเสร็จ เฮาก็จะมาโซ้ยเอาขี้เปอะออกนะครับผม พอเวลาเฮาโซ้ยมันก็ไหลน้ำเน่อ สี่ห้าน้ำบ่นะ จ๋นกว่ามันจะได้นะครับผม ถ้าน้ำมันเริ่มใสจะแววจะอี้เสร็จนะครับผม เฮาก็จะใส่น้ำลงไปแหมหน่อยนะครับ แล้วก็เติมน้ำแข็งลงไปนะครับ ถ้าใผใจ๋โหดเหี้ยมอำมหิตปอก็บ่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้นะครับ แกะมันปีนเป๋นนั่นก็ได้ แต่ผมบ่เยียะนะครับ เอ็นดูมันนะครับผมเนาะ เฮาก็จะแจ้หื้อมันแข็งต๋ายไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปดังไฟ <laughs> มันก็บ่ได้ดูดีขึ้นสักหน่อยเลยนะครับเนาะ ถ้าตอนนี้นะครับ มันก็น็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะได้ปูของเฮามาหนึ่งกะละมังประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผม เฮาก็จะมาแกะกระดองปูนะครับผม สังเกตดูมันจะมีมันตึงซ้ายตึงขวาเลยนะสูเน่อ บ่ต้องไปขว้างมันนะครับ เฮาก็จะก้อยๆ เอาจ๊อนกะลอกเอามันมันออกมานะครับ ก้อยๆ เยียะกำตั๋วกำตั๋วนะครับ ได้ปูมา 100 ตั๋วก็จะไปเยียะ 100 ตั๋วนั่นนะ เมนูนี้ก็เป๋นแหมหนึ่งเมนูนะครับ ถ้าใผบ่มีเวลาแต๊ๆ บ่ต้องไปเยียะมันนะครับผม ผมบอกเลยนะครับผม เพราะมันใจ๊เวลานักขนาดนะครับ ปูตึงหมดตึงมวลได้มันอยู่เตี้ยนะสูเน่อ นะครับ วิธีก๋านปรุงนะครับ ก็จะปรุงโดยนี่เลย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็วันนี้บ่ใส่ลุงแดงเกลียวเมี่ยงเนาะ วันนี้จะใส่ผงนัวต๋าป้าครัวป้าแอวนะครับผม เฮาก็จะแตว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 หื้อมันเข้ากั๋น หื้อผงนัวมันละลายเนาะ พอไหนเสร็จปุ๊บนะครับ เฮาก็จะเอากระดองมันไปล้างนะครับผม หื้อมันสะอาดเอี่ยมอ่องอี้เลยนะครับ ตั้งไฟอ่อนๆ นะครับผม เอากระดองไปตั้งไฟ แล้วก็เอามันปูตะกี้ไปหยอดนะครับสู นะครับ กว่าจะถึงขั้นตอนนี้ผมบอกเลยเปลืองเวลาไปเกิ่งพาขั้นตอนนะครับ เกือบวันค่ำย้อนอี่น้องภาวินีนั่นนะ นะครับเนาะ ถ้าไฟมันต้องอ่อนๆ นะครับ ถ้าไฟแฮงล้ำมันจะบ่ได้นะ มันจะไหม้นะครับผม ตอนนี้มันก็เริ่มเดือดบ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 อดแล้วนะครับผม ดูสิท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ปูอ่องก็เสร็จแล้วนะครับ แต่เฮายังบ่แล้วเตื้อนะครับ เฮาก็จะตั้งหม้อขางนะครับผม แล้วก็เอาน้ำใส่ไปแหมหน่อยนะครับ เอาตั๋วปูตี้เฮาแกะไว้ตะกี้นะครับ เอามาใส่แล้วก็ใส่เกลือแหมหน่อยนะครับ เฮาก็จะเอาไปคั่วนะครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าก๋านคั่ว คั่วเกลือนะครับ คั่วปูคั่วเกลือ ใส่น้ำหยัง ผมก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นนะ อุ๊ยผมสอนมานะครับผม พอคั่วไปได้เรื่อยๆ นะครับผม มันก็จะเริ่มสุก สังเกตจะได้ปูมันสุกนะครับ สีมันจะเปลี่ยนนะสูเนาะนะครับ แค่นี้ก็เป๋นอันเสร็จแล้วนะครับ ปูอ่องของเฮานะครับผม ผ่อแน่สู งามอะสีมันนะครับ มันได้มาอยู่เจ็ดอ่องถ้วนนะครับผม ปูเป๋นร้อยได้มาเจ็ดอ่องนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับผม เป๋นปูคั่วของเฮาเนาะ สูฮู้ก่อว่าเมนูเนี่ย กว่าไม่ได้กิ๋นมันยากแค่ไหนนะครับ Everybody ยอกนะครับผม มาตะแป๋งกับข้าวกุยเข้าไป อันนี้บ่มีไข่เลยนะครับ ปูล้วนๆ นะครับ ขอกำละนะครับผม <laughs> โอ้ย คือขนาดนะ ผมอยากจะบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้าสูเขาบ่ใค่เยียะนะครับผม ผมมีของมานำเสนอนี่เลยนะครับ <laughs> อ่องมันปูนานะครับผม ทำมาจากปูนาแต๊ๆ เลยนะครับผม ทุกๆ กระปุกเปิ้นทำก๋านสเตอริไลซ์มาเรียบร้อยเนาะ ปลอดภัยแล้วก็ลำตวยสู แป๋งข้าวนึ่งกำใหญ่ๆ กุยเข้าไป บ่ต้องไปเซาะปู บ่ต้องมาเคาะอ่องปู บ่ต้องมาปิ้ง บ่ต้องมานั่งดังไฟ นี่เลยนะครับ อ่องมันปูนา เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้หื้อนะครับ เจื้อผมว่ามันลำนะครับ ก้าครอบครัวผมกิ๋นไปแล้วประมาณสัก 12 กระปุกเนี่ย เด้อ ผมบอกเลยว่าสั่งแล้วจะบ่เสียใจ๋นะครับ อ่ะ คือขนาด